อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับผมนิกเล่งหงพาทุกท่านนะครับมาหาของอร่อยตามเคยนะฮะและวันนี้ที่นิกพามานั่นก็คือแยกสุทธิสารนั่นเองนะนิกมีหนึ่งร้านที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาร้านนี้เนี่ยเขาชื่อว่า I'm Yellow Cafe and Restaurant นั่นเองนะครับเมนูแรกของเรานะครับเป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นพริกแกงไทยปลาร้าหน้าแฮมเบอร์กนั่นเองท่านผู้ชมนี่เลยฮะ ก่อนที่จะชิมทุกอย่างเดี๋ยวเราจะชิมน้ำเคอรี่เขาก่อนหรือว่าแกงกะหรี่ของเขาที่เขาเนี่ยใส่ตัวพริกแกงกับน้ำปลาร้าเข้าไปเป็นไง อืม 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 โอ้โห นี่ที่นิกสั่งมาเนี่ยเป็นเผ็ดระดับสามนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีถึงหกระดับด้วยกันอันนี้เนี่ยนี่คือแค่ปานกลางเฉยๆแต่บอกเลยนะว่าเผ็ดจนแบบแบบเผ็ดแบบตะโกนนะท่านผู้ชมแบบเผ็ดเนี้ยโอ้โหเผ็ดมากเลยแล้วก็บอกได้เลยว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมดีมากๆแนะนำเลยนะครับมากินกันเยอะๆนะจ๊ะ I'm Yellow Cafe นะฮะแล้วก็เมนูต่อไปที่นิกจะแนะนำวันนี้ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นพริกแกงไทยปลาร้าหน้าเนื้อวากิวบวกส้มตำทอดแล้วก็ยังมีไข่ดองมาอีกด้วย นี่ฮะนี่น่ากินมาก อืมอืม อืม ท่านผู้ชม มันมี herb เยอะขึ้นคือกินเข้าไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากตัวแฮมเบอร์กคือพอเป็นเนื้อวากิวเนี่ยมันจะมีความ นุ่ม ที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองใครยังไม่เคยลองทานคุณต้องมาลองกินให้ได้แล้วก็นี่อีกเมนูหนึ่งที่นิกอยากจะแนะนำคือเมนูนี้เรียกว่าข้าวแกงกะหรี่ไข่เจียวฟูปูนั่นเองครับผม อันนี้ดีใครชอบอะไรกรอบๆใครที่ชอบกินแกงกะหรี่นิกแนะนำร้านนี้เลย I am Yellow Cafe and Restaurant นะตั้งอยู่ที่แยกสุทธิสารมาเลยบอกเลยว่าความเผ็ดของเขาต้องตะโกนเผ็ด ท่านผู้ชมครับบอกได้เลยนะฮะว่าวันนี้นิกอิ่มอร่อยมากๆเลยนะแต่ว่ารู้สึกว่าเครื่องเทศค่อนข้างแรงนิดนึงนะว่าแต่โอ้โหนี่ไงหันไปเจอพอดีเลยชาใบชาตาชาตามือนะครับท่านผู้ชมบอกได้เลยใครมีอยู่ที่บ้านนะฮะคุณชงกินเลยนะฮะหลังมื้ออาหารปิดท้ายได้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชม แล้วเจอเผ็ดๆอย่างนี้ได้ชาเย็นๆจากใบชาตาชาตามือจะทานทั้งร้อนทั้งเย็นก็ได้ใครสนใจแบบไหนก็จัดเลยนะครับใบชาตราชาตามือครับผมสุดยอดเลยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับผมขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value ซี เจ Express แล้วก็ Supermarket ชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับซื้อดื่มเองเนี่ยท่านผู้ชมก็ดีต่อสุขภาพนะซื้อไปถวายพระเนี่ยก็ยังได้บุญอีกด้วยฝากไว้ด้วยครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับและสัปดาห์หน้านะครับกลับมาติดตามกันต่อนะว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนย่านไหนหรือว่าถ้าใครมี Facebook มาในกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบาย